สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีมีนพบกับการดูดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ชาวลัคนาราศีมีนเป็นราศีธาตุน้ำปลายธาตุมีสัญลักษณ์ประจำราศีก็คือปลาสองตัวว่ายน้ำสวนทางกันแล้วก็มีดาวพระพฤหัสบดีเป็นดาวประจำตัวประจำราศี ชาวราศีได้มาจากช่วงวันที่เกิดก็คือเป็นผู้ที่เกิดในช่วงประมาณวันที่ 14 มีนาคมจนถึงวันที่ 12 เมษายนส่วนลัคนานี้ได้มาจากการนำวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดมาทำการผูกดวงวางลัคนาแล้วจึงได้เป็นลัคนาราศีมีน ชาวลัคนาราศีมีนแล้วก็ราศีมีนในเดือนกุมภาพันธ์นี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดูกันเลยนะคะดาวประจำตัวคือดาวพระพฤหัสบดีเนี่ย ยังอยู่เป็นเกษตรอยู่บ้านของตัวเองนะอยู่เป็นเกษตราธิบดีในบ้านของตัวเองนี่แหละก็โดดเด่นมีความลงตัวหลากหลายทางหลากหลายด้านนะถึงแม้จะพบเจออุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆเข้ามานะก็สามารถ ฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาหรือว่าแก้ปัญหาได้ด้วยสติปัญญาของตัวเองนะได้เป็นอย่างดีนะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้เป็นอย่างดีแหละประสบความสำเร็จดีในการดำเนินชีวิตเนาะ ก็ในเดือนนี้มีดาวเข้ามาร่วม ราศีด้วยก็คือมีดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนแห่งภพสหัชชะแล้วก็ภพมรณะนั่นหมายถึง การติดต่อสื่อสารกับต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศเนี่ยนำโชคนำลาภมาให้และดาวพระศุกร์เข้าไปอยู่ตรงบ้านของตัวเองเนี่ยได้เป็นมหาอุดด้วยสินะได้อยู่คู่กับดาวประจำตัวดาวประจำตัวกับดาวพระศุกร์เป็นคู่ทรัพย์คู่โชคสนับสนุนส่งเสริมซึ่งกันและกันอันเนี้ยมีเรื่องดีๆมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับชีวิตแต่การเปลี่ยนแปลงในรอบนี้ในครั้งนี้ในเดือนนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนำสิ่งดีๆเข้ามาให้ชาวลัคนาราศีมีน แต่ทีนี้เราต้องระวังในเรื่องของอะไรเรื่องของสุขภาพด้วยกันแล้วกันในเดือนนี้เนาะ มาดูในแต่ละเรื่องกันในเรื่องของการเงิน เรื่องของการเงินชาวลัคนาราศีมีนถึงแม้ว่าดาวตัวเองจะเป็นเกษตรภาพรวมต่างๆโอเคทั้งหมดแต่ อย่าลืมนะคะว่าดาวพระราหู ยังอยู่ในภพการเงินนะราหูมาจากภพวินาศด้วยแล้วมาอยู่ภพการเงิน เขาเรียกว่าราหูค้นทรัพย์ราหูอยู่ในภพกดุมภะเมื่อไหร่เนี่ยก็คือเรียกว่าราหูล้วงทรัพย์ราหูค้นทรัพย์อันนี้เป็นไปตามตำราโหราศาสตร์ต้องเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายต่างๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของชาวลัคนาราศีมีน เป็นจังหวะ ที่ต้องระมัดระวังจริงๆไม่ว่าจะนำเงินไปลงทุนอะไรต่างๆการบริหารจัดการเรื่องเงินเงินทองทองเป็นจำเป็นเป็นอย่างมากแต่ ดาวพระราหูที่อยู่ในภพการเงินนั้นไม่ได้เสียหายซะทั้งหมดนะมันจะดีกับคนที่ทำกิจการที่มีเงินหมุนนะทำการค้าการขายการลงทุนในต่างๆเนี่ยนำเงินไปลงทุนในรูปแบบของ หุ้นซื้อหุ้นลงทุนหุ้นหรือว่า ซื้อทองมาเก็บไว้เพื่อเก็งกำไรอะไรพวกนี้คือการลงทุนต่างๆให้ผลดีกับชาวลัคนาราศีมีนนะเกี่ยวกับ ราหูล้วงทรัพย์หรือว่าค้นทรัพย์เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นจุดที่เป็นข้อดีแต่จะเป็นข้อเสียกับการเงินที่อยู่นิ่งๆราหูจะพยายามไปล้วงทรัพย์ออก ทำให้เงินเราหมดไปจากคลังที่เราตุนเอาไว้อะไรประมาณนี้ ก็บริหารจัดการเรื่องการเงินของตัวเองให้ดีกันแล้วกันนะคะถ้า ทางแก้เคล็ดของเขาบางทีเขาก็จะทำเหมือนนำเงินไปอยู่หลายๆที่หน่อยไปกระจายการลงทุนนิดนึงนะว่าออมไว้หลายๆที่ก็ หลบราหูนิดนึงให้ทำตัวเหมือนไม่มีตังอะไรประมาณนั้นนะหรือว่านำเงินไปลงทุนเป็นมันเหมาะกับการลงทุนจริงๆแล้วนะภาวะในเรื่องของการเงินที่ราหูค้นทรัพย์ราหูล้วงทรัพย์อะไรต่างๆเนี่ยมันเหมาะกับคนที่ทำธุรกิจ เงินลงทุนต่างๆอันนี้จะโดดเด่นมันมี หมดเงินที่ได้รับผลประโยชน์ผลตอบแทนกลับมาด้วยในเวลามันได้มันก็ได้ใหญ่เนื่องจากมันเป็นดาวใหญ่นะดาวพระราหูเนี่ยนะแต่ว่าอาจจะมีจุดอ่อนตรงที่ว่า จะมาค้นในเรื่องของเงินออมเงินที่เราสะสมเอาไว้ที่อยู่นิ่งๆหรือว่าการเงินที่บางที รายจ่ายที่ไม่ได้คาดคิดก็อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยอันนี้ให้ชาวลัคนาราศีมีนบริหารจัดการเรื่องการเงินให้ดีกันแล้วกันนะคะคือมันมีทั้งจุดดีและจุดเสียก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะบริหารจัดการตรงนั้นได้ยังไงนะแล้วก็ การเงินจริงๆมันเด่น ในเรื่องของ การลงทุนและการเสี่ยงโชคราหูคือการเสี่ยงโชคต่างๆเนาะที่จะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็เกณฑ์แห่งรายจ่ายที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้มันมีรายจ่ายเกี่ยวกับการเดินทางเกิดขึ้นด้วยนะแล้วก็รายจ่ายที่จะเกี่ยวข้องกับการซ่อมรถยนต์นะยวดยานพาหนะต่างๆเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเกี่ยวข้องด้วยเพราะว่าดาวแห่งภพการเงิน ก็คือดาวพระอังคารเนี่ยไปอยู่ตรงภพสหัชชะนั่นเกี่ยวข้องกับการเดินทางการเข้าสังคมแล้วก็ยวดยานพาหนะการซ่อมรถยนต์ต่างๆอันนี้จะเกี่ยวข้องกับรายจ่ายที่จะเกิดขึ้นด้วยแล้วก็รายจ่ายที่จะมีเกี่ยวกับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงการเข้าสังคมที่บอกนั่นแหละนะคะการเข้าสังคมต่างๆอันนี้ระมัดระวังบริหารจัดการเรื่องรายจ่ายด้วยนะเรื่องของการทำงานการงานโดดเด่นมั่นคงดีเนาะแล้วก็ดาวเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยก็คือดาวพระพฤหัสบดีเป็นดาวองค์เดียวกับดาวประจำตัวแล้วก็อยู่เป็นเกษตรอยู่ที่ตัวเองนะนั่นหมายถึงว่ากัมมะตนุนั่นแปลว่าช่วงนี้ก็ดูจะมีงาน คือถ้า ชาวลัคนาราศีมีนบอกว่าช่วงนี้ว่างงานเนี่ยน่าจะไม่ใช่มีนที่แท้จริงนะเพราะมีนจริงๆต้องมีงานที่ทำตลอดนะเป็นคนช่วงนี้เป็นจังหวะที่บ้างานพอสมควรนะก็มีงานทำอย่างต่อเนื่อง มีงานให้รับผิดชอบงานสำคัญสำคัญงานที่เป็นจุดเด่นงานที่ตัวเอง ต้องใช้สติปัญญาหรือว่าทำงานร่วมกับผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นถึงผลงานแล้วก็มอบงานสำคัญให้เรารับผิดชอบบางทีทำงานแทนผู้ใหญ่ก็มีนะที่เราต้องทำแทนเขาอะไรประมาณนี้นะแล้วก็เดือนนี้ก็เป็นอีกเดือนนึงที่ อุปสรรคปัญหาในการทำงานก็มีรอบด้านที่ต้องแก้ไข นะแต่ก็สามารถนะแก้ไขไปได้ด้วยดีผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ไม่ได้ติดขัดอะไรนะจะนั่งเหน็ดเหนื่อยในการพูดคุยการประสานงานนิดนึงนะแต่ว่าก็ การติดต่อพูดคุยประสานงานต่างๆของชาวลัคนาราศีมีนนั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของ การทำเอกสารนะการเซ็นเอกสารต่างๆก็ตรวจสอบให้ดีกันแล้วกันนะคะ แล้วก็ความรักในเรื่องของความรักเป็นไงบ้างเดือนนี้คู่ครองคนรัก ของชาวลัคนาราศีมีนเป็น ดาวพระพุธเนาะดาวพระพุธตรงราศีกันนั่นแหละเป็นคู่ครองคนรักของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนนี้ก็โคจรมาอยู่ตรง ราศีมังกรตรงภพลาภะคู่ครอง ส่งเสริมสนับสนุน ในเรื่องของโชคลาภโอกาสดีๆให้กับชาวลัคนาราศีมีนสนับสนุนในเรื่องของ การ มองหาโอกาสร่วมกันไม่ว่าจะเรื่องของการสร้างอาชีพการงานหรือว่าการสร้างรายได้ต่างๆให้ชาวลัคนาราศีมีนเป็นคู่คิดการให้กำลังใจแรงผลักดันต่างๆเนาะถึงแม้ว่า หลังวันที่ 22 ดาวแห่งภพคู่ครองเนี่ยมาอยู่ตรงภพวินาศของลัคนาราศีมีนก็ตามก็ยังเป็นจุดที่ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมแต่ ช่วงหลังที่ 22 ที่บอกที่ว่าอยู่ภพวินาศเนี่ยต้องระวังในเรื่องของการสื่อสารการพูดคุยกับคู่ครองคนรักนิดนึงนะ จะสุ่มเสี่ยงต่อการเข้าใจผิดกันง่ายนิดนึงนะมีอะไรก็ขอให้พูดคุยสอบถามกันตรงๆอย่าได้มี สิ่งที่ปิดบังซ่อนเร้นกันบางทีมัน คิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่สุดท้ายมันจะสร้างปัญหาให้ภายหลังนะให้ชาวลัคนาราศีมีนหลังที่ 22 ก็ระมัดระวังความสัมพันธ์กับคู่ครองคนรักด้วยก็แล้วกันนะคะส่วนคนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคู่ครองคนรักจากการทำงานร่วมกันการประสานงานต่างๆหรือว่า ได้ เหมือนเป็นตัวแทนที่ต้องไปเชื่อมโยงงานที่รับผิดชอบอยู่อาจจะไม่ได้อยู่ในสถานที่ทำงานบริษัทเดียวกันแต่ว่าหน้าที่ของเราต้องไปประสานงานติดต่อ กับคนคนนั้น อาจจะเป็นอีกบริษัทหนึ่งก็ได้ แต่ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับการทำงานเนาะ สำหรับ ชาวลัคนาราศีมีน ในเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพหลังวันที่18นี่ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพนิดนึงเนาะ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะก็ อุบัติเหตุในเดือนนี้ก็ต้องระวังอุบัติเหตุระวังทั้งเดือนนะระวังทั้งเดือน การเดินทางต่างๆระมัดระวังอุบัติเหตุด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ชาวลัคนาราศีมีนก็คงจะขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเรามาพบเจอกันอีกทีเดือนหน้าเดือนมีนาคมเนาะขอบพระคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ